แฟนคลับบอกว่า อู้ถ้ากูกินคือมึงนี่นะ กูโดนผัวเตะคักๆคุณบ่มีวาสนาเนาะ อืม เจ้าบ่มีวาสนา อืมได้ผัวบ่ดี อืม มันก็เตะเอาหรอกนะ เรามีวาสนาที่จะพูดหรอกได้ผัว กินจังไหนแบบไหนแล้วแต่เธอเอาที่เธอสบายใจ กินข้าวซื้อผัวกระเตะบ่ อืมกินข้าวยังไงเถอะ อืม มันเตะถิ่มมันหลดเลยขวดผัวเตะถิ่มมันหลดผู้ชายมีหลายคน มันมีคนเดียวจะไปง้อม กินข้าวแซ่บกินข้าวนัวผัวมาเตะวันนี้ จะจะไปง้อมด้วยผัวนี่ แต่มันบดีที่มันหลดหาแม่มันจะพันร้อยคนพันคนมันบ่ซ้ำบุตรหรอกนะ หน้าทงหน่อยที่พ่อแม่ให้มานะ หาแม่มันจนมันได้ดีบ่นะอืม เอามาเย้ยมันหลดเดี๋ยว เห็นบ่ที่ลีตัว เสียยายชมพู่นี่ได้ดีทุกคน อืม ชอบ เนี่ยจะไปงอนมันผัว ที่ต่างประเทศเขาบ่ใส่กำลังเด้ อืม ไอ้นี่เขาบ่ใส่กำลังเด้อบอกให้ คันไปร่ำ ผัวตีห้องจับ เขาไปแจ้งความ คันตีหัวแตก หรือบีบคอสินะ เป็นแบบว่า ขอหาพยายามฆ่าติดคุกได้เด้ ผัวติดคุกอืมมันเขาสอนสิ่งที่กฎหมายออกมาว่าให้ ว่าให้ผัวเนี่ย คันว่าติดคุกวันถอคันว่าติดคุกเนี่ยมีข้อหาอีกนึง ว่าให้มักมาใกล้กันเด้ผัวกับเมียเขาจับแยกเลยเด้ เออ มันเขามีสิทธิ์ฟ้องร้อง ฟ้องร้องมันได้เด้เป็นผัวเป็นเมียมันตีเขาอ่ะ ฟ้องร้องให้มันเมดโตก็ได้เด้ต่างประเทศมันเถอะ ฟ้องร้องเสียเดียวอืม มันนี่ฝรั่งเลยประกาศตีเมีย อืมที่จริงมันก็อยากตีหรอก <laughs> เพราะเมียมันจมหมด <laughs> เมียมันจมหมดมันตีไม่ได้กฎหมายมันแรงกฎหมายมันแรง จดทะเบียนสมรส กันแล้ว คันผัวไปมิชู้ กับบ่ได้เด้ เมียฟ้องร้องหมดโตเลยเด้ ที่ผัวพวกฝรั่งบ่ค่อยมีชู้นะ เพราะยังบอกว่ามันไว้กลัวเมียเด้ มันกลัวสมบัติมันหมด <laughs> ก็เลย เออมันกลัวสมบัติมันหมด <laughs> นี่จ้ะ คันตอนเมียฟ้องยานเหรอ หมดโต ฝรั่ง ว่าไง บ้านนี้ค่ะ มีลูกมีเมียยากกัน ลูกอยู่น้ำเมีย ก็ต้องมาหากัน อย่างก็ พ่อต้องไปหาลูก อาทิตย์ละเทียหรือสองอาทิตย์เทียแล้วแต่เขาสิตกลงกัน บ้านนี้เขาก็สิผัวเนี่ยที่เลิกกับเมีย ยากันแล้ว ก็ต้องดูเลียโอ้ยดูเลียบ่แม่นดูบ่แม่นดูแลดอกดูเลีย <laughs> ก็ต้องดูแล ดูแลลูกส่งเงินให้เมียที่เลี้ยงลูกได้จะบอกให้ อืม ขันเธอบอกตรง รัฐบาลเงินเดือนออกเงินเดือนออกรัฐบาล เขาหักบัญชีจากเงินเธอ ไปเข้าบัญชีคุณยิ่งไม่ได้บอกให้อืมไม่มีเขาไหม มันแรงไง ตั้งประเทศของเลยบอกกล้ารังแกผู้หญิงอืม แห่งเด็กน้อยแห่งตีไม่ได้ได้ลูก มันสิหายสิมึนได้ไหมก็ตีมันบ่ได้ ด่าก็บ่ได้อืม ไม่ได้ด่าลูกตีลูก ว่ามันวางประคบประงมคักปานนั้นเนี่ย มันด่าลูกมันตีลูกบ่ได้ ผิดกฎหมาย <laughs> นี่เด้มันคือบ้านเขาเดียวตีลูกลูกดื้อนี่ตีแม่มันหมดอ่ะ อืม ไม่แต่ใหญ่ๆการบักข้าวการบักงม อืมตีมันจนไห้ยอมแล้วยอมแล้วเห็นปะอืม จะตีหนูเลยอย่าตีหนูเลยตั้งเทศไม่ได้เด้อ ตีลูกไม่ได้เด้ ตีลูกนี่เขาบอกให้เลี้ยงลูกเด้ บอกไง เธอนี่จะไม่ได้เลี้ยงลูกสิไม่เห็นหน้าลูกได้เด้ เป็นทั้งสั้น อืม มันมีกฎหมายเขากฎหมายเขาแน่นหนาเนี่ยบอกให้ มันคือเมืองไทยเขาเด้ เมียนางกินข้าวแซ่บๆคำใหญ่ๆคือยายชมพู่นี่เตะเมียตบพระเข่า ก็ไม่ไหว มันนี่ก็บ่มีคนมาซอยเพราะว่าเขาบอกว่าผัวเมียจะไปยุ่งกันเวลาเขาดีกันนะเขาเป็นหมาหัวเน่าเป็นอืม <laughs> เป็นจังซั่น เมืองไทยเขาเห็นปะอืม ลูกคือกัน แซ่บคักหน่อย ต้มหัวปลา อืมเหรอ หัวปลาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูดตั้งก่อน ดูดตั้งตัวกัน เนี่ยยังไงจะพูดกินแซ่บๆนัวๆเนี่ย หัว มาตียันพูดนะ มาตียันพูดมาเตะยันพูดเนี่ย ยันพูดไปแจ้งตำรวจนะแจ้งความนะ หัวยันพูดติดคุกเลยเด้นะอืมวันนี้ยันพูดได้สมบัติบัดนี้ เป็นยังไงวันนี้ผัวยันเสียสมบัติ ให้เมีย บุกล้าตีเมียบุกล้าด่าเมียอีหลีเป็นสั้น <laughs> ฝรั่งมันอ่ะ แต่ว่ามันก็มีเด้ฝรั่งเร็วๆฝรั่งบ่ค่อยดีก็มีเด้คือตีลูกตีเมียตีลูกตีเมียกะ เป็นความกันคือเขาขึ้นโรงขึ้นศาลอืมแพ้ผู้หญิงคือเขา แล้วก็ มีผู้หญิงไทยที่มาอยู่นั่นที่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่บ่เพิ่งมาใหม่บ่ฮู้กฎหมายเขา คันเขาตีข่มเหงกับบ่กล้าไปแจ้งความเขาปล่อยเขาข่มเหงอยู่หั่นล่ะ ไปแจ้งเลยเด้ออืม ต้องย่านมันอืม ซ้ำผู้ชายนี่ ต้องย่านมันไปแจ้งเลยจะปล่อยมันข่มเหงเขา อันนี้เฮ็ดได้คือยายชมพู่วาน มันมีความสุขคือยายชมพู่ นี่เลย เรื่องจริง ว่าให้ฟัง คันฟังแล้วแบบว่า ฟังดีๆมีความรู้เลยจะบอกให้อืม มีความรู้ฟังดีๆมีความรู้อืม นอกจากคนที่อคติบ่มีความรู้ฟังแล้วก็บ่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาคนที่อคตินะ ฟังยังไงก็บ่ฮู้ จังว่าบอกอย่างนี้สักผู้ฟังบ่ฮู้เรื่อง อืมทั้งเด็กทั้งเว้าสบายแล้วก็ว่าอืม อันนี้คือคน บ่มีบุญวาสนา อืมบ่ฮู้จักศึกษา อืมเนาะ มันอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมือง ดับสีพี่น้องกับบ่มี หอบลูกหอบเต้ามาอยู่กับผัว ต้องฉลาดมันจะไปงงมันข่มเหงเขา ถึงเขามาอยู่เมียน้ำเขาสิ เมียจะพูดมาอยู่แล้วพ่อใหญ่เนี่ยสิบกว่าปี อืม บ่เคยข่มเหงเมียเลยข่มเหงไม่ได้อืม ยังผู้หูจักไงยังผู้ฉลาดไงอืมรู้กฎหมายรู้นั่นรู้นี่รู้หมด ศึกษาเอา อันนี้ แล้วไปอยู่ต่างประเทศอ่ะที่มาอยู่กับผัวใหม่ๆอ่ะอืมแฟนคลับหลายคนพูด เขียนมา ยายๆเนี่ยผัวหนูตีหนู ทำยังไงอืม ให้ไหนไปแจ้งความกันนะ อืม แจ้งความเลย เขามีกฎหมายคุ้มครองคุณยิ่งอืม ก็ไปยัน ไม่ต้องไปยันว่าโอ้เลิกกับผัวแล้วมีมังอยู่มันต้องมีมังอยู่มองไปหรอกอืม รัฐบาลเขาต้องหาอยู่ให้อยู่ให้มังอยู่หรอก อืมต้องห่วง หน่อย อืมเลิศไหมจังเลย เอาคือยายจะพูดว่าเลยยายจะให้ผู้ชายคมเหงห้อง อืมเกิดเป็นลูกไม่ยิ่ง มันต้องเก่งกว่ามันอืม อีหลีสิบอกให้ อืมสักพักดูหัวปลาเลยบัดนี้ ดูหัวปลาโซ่กัน อืม มันบังหัวนางฟังนางเบิ่งทีวีอยู่ เมียก็ดูหัวปลาโซ่บ่สน บ่ด่าเมียบ่ว่าเมีย ด่าบ่ได้อืม หักเมียไง หาผัวหามันได้คือแบบยัง ยายจะพูดเด้อ มันได้เลิศไปน้องเอ้ยโอ้ยนี่เป็นปากนี่เห็นบ่ ปากปาก ปากนี่ไหม ปากปลาว่ามันปากมัน อืม ครับ มึงเอาเมียให้คลิป เปิดทีวีว่าพี่หอดเสียง มีมารยาทคักอืมข้างเมียคักอืมพี่น้องเอ้ย อืม เนี่ยเขาเรียกคนคนมีบุญได้ผัวดี ได้ผัวดีวาสนาฮีดีพี่น้องเอ้ยอืม อืมแซ่บอืม